ได้เวลาปล่อยของนางร้ายเจ้าบทบาทเคาะสนิมรับงานละครอีกครั้ง อีกหนึ่งนักแสดงสาวที่รับบทร้ายมาตลอดอย่างเมย์พิชญ์นาฏสาขากร บอกเลยว่าไม่ว่าเธอนั้นจะรับบทร้ายมามากมายขนาดไหน ก็ตีบทแตกทุกเรื่อง จนแฟนคลับอินไปทุกตอน และที่ผ่านมาพักหลังๆนี้เราไม่ค่อยได้เห็นผลงานของเธอเท่าไหร่ ล่าสุดข่าวดีมาแล้วจ้า เมื่อสาวเมย์กลับมารับละครอีกครั้ง โดยเจ้าตัวได้โพสต์ภาพบทละครที่รับเล่นหลังหายไปนาน พร้อมเผยว่าเคาะหนิมหน่อย กลับมารับละครแล้วนะคะ ดีใจไหม #เจอกัน #วิวาฟ้าแลบ งานนี้ทำเอาแฟนคลับดีใจอย่างมาก จะได้ชมฝีมือการแสดงของสาวเมย์อีกครั้ง หลังจากที่รอมานาน แน่นอนว่าระดับสาวเมย์แล้วฝีมือไม่ตกชัวร์